ตัดหนึ่งคนค่ะ ลูกรีวิวลด2นะ2ห้อย เหลือ3300จ้ะ เสียบ ตัดก่อน ป้ายมี2อันนะคะลูกค้ามีทั้งท้ายแล้วเอ้ยมีทั้งบนกระสอบและท้ายกระสอบนะ เสื้อยืดญี่ปุ่น ป้ายเหมือนกัน ใครเอารับรีวิวส่งวันนี้ แจ้งนะ ใช่ เห็นไหมว่ายืดญี่ปุ่นมันจะออกสีคุมโทนเสียบยัง มาถามพี่จูโน่ ต้องให้จูเนียร์อันนึง เสียบอันไหนได้ ลูกค้ายืดญี่ปุ่นไซส์ประมาณนี้ พี่จูหนูดูให้ไอตัวเล็กมาหน่อยสิอันไหนเสียบอันไหน อันนี้เบอร์4เหมือนกันอันนี้หนูเอาอันนี้เบอร์ 4เหมือนกัน
เฮ้ยแป๊บนึง เออใช่
อ่ะเบอร์4เลย พี่มีเบอร์4ละอันนึง
สวัสดีค่ะ อันนี้ไงของหนูเป็นเบอร์หนึ่ง
ไซส์ไซส์เว้ยไซส์ประมาณนี้ลูกค้าค่ะค่าไซส์ปกตินะ
ไม่ใช่
อะ
เอออันนี้ได้
น้องเป็นยืดแขนสั้นจ้ะ
สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋า
คอเต๋อคอเต่าไม่ใช่คอเต๋อคอกลมลูกค้ามีหมดเลยนะไซส์ดีด้วยนะ ไซส์ดีด้วยนะคะ
เบอร์สี่ไม่ใช่นี่
ใส่ง่ายๆสบายๆตัวนี้เป็นน้อง ญี่ปุ่นลูกค้าอย่าพูดถึงแบรนด์เพียบ อย่าพูดถึงเขาเพียบเขาไม่ให้พูด ไปอย่างรวดเร็วใครรับลูกรีวิวแจ้งหน่อยนะเจ้า อยากส่งแล้วจ้า อยู่นี่ค่ะ ลุง อันนี้มูจินะลูกค้านะ
เสื้อยืดญี่ปุ่นวิวนะคะลูกค้า งานขายดีขายออกทุกวัน
เราต้องพูดคำว่าแบนหรือเปล่า
แบรนด์
แบนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าพูดคำนั้นมันจะโดนตัว
ใช่
พูดคำว่า แบนอย่างเยอะอ่ะ
ลูกค้านี่
ทำไมมันใช้ชีวิตยากจัง
จริง ลูกค้าเดี๋ยวนี้หนูอาจจะแบบ
เพื่ออะไร พูดเหมือนคนไม่ชัดใช่ป่ะ
พูด ไม่ค่อยได้เยอะนะเพราะว่า น้องแบบ
น้องงองแงมาก
ฟิล น้องยูนิค่ะ
แบนเยอะมากหัวเยอะมาก
ใช่แล้ว
ถ้าพูดคำว่าหัวลูกค้าจะรู้ไหม
เนี่ยลูกค้าของญี่ปุ่นอะเนาะ
ยูนิค่ะ
เขาจะมีแบบว่าบางตัวก็จะมีเสื้อยืดเขาจะมีฟองเลยเนาะเพราะว่าเขาไม่ค่อยใส่
ยูนิคอบี ใช่ใช่ ไม่ชอบใส่ข้างใน
เสื้อชั้นในนะคะ ส่วนมาก
อุ้ยรอบนี้จะบอกว่าออกไซส์ดีด้วยนะไม่ค่อยออกแบบจิ๋วๆนะ
ใช่ เป็นแบบว่า ไซส์แบบ แต่ว่าเป็นคลาสไซส์นะคะ ลูกค้า
เป็นคละจ้ะน้องเป็น คละไซส์
S M L XL มีหมดนะคะในกระสอบ
แต่ก่อนจะติดแบบตัวเล็กๆเยอะหน่อยไงอันนี้ก็มีแบบ
ใช่จะเป็นทรงแต่ก่อนจะเป็นทรงผู้หญิงแบบทรงผู้หญิงเลยลูกค้า อันนี้เขามาแบบว่าเป็นแบบ
เข้ารูปเข้าร่าง ทรงปล่อยเยอะหน่อยอย่างงี้
oversize บ้างนิดหน่อยเล็กน้อยปนกันไปนะคะ
เดี๋ยวได้ยังสวยเหมือนเดิมญี่ปุ่นลูกค้า
ใช่
เพิ่งลงเนอะลงเมื่อวานนะเจ้า
พูดได้เลยเต็มที่
บอกโดนอีกแล้วเหรอ
โอ้ข
อะไรวะเมื่อกี้พี่เปิดปุ๊บโดนเลย
นาดไอ้นี่ไปแล้วนั่นน่ะหนูเห็นแล้วหนูเห็นแล้ว
อ๋อเหรอ
หนูเห็นแล้วว่าพี่เปิ้ล
นี่ไม่ทันอะไรเลยเสียบเสียบก็โดนแล้วอะ
เสิร์ชอ่านว่าแบรนด์คนอื่นแล้ว อุ้ยน่ารักอันนี้
เสียบก็โดนแล้วอะงง
เรียกว่าชื่ออะไรสนูปี้ น่ารักลูกค้าน่าจะแบรนด์แน่ๆใช่ด้วยยูนี้ค่ะ
ไหนลูก
สนูปี้ยูมิ
อยู่นี้
น่ารักมาก
ลูกค้าอันนี้น่ารักพกทหาร
ใครที่แบบชอบแบบมินิมอลมินิมอลลูกค้าสีโทนแบบว่าไม่ค่อยสีสันเยอะมากเท่าไหร่นะคะ
เนาะลูกค้าดู
ขออนุญาตแนะนำเป็นตัวญี่ปุ่นวิวเลยนะคะ
ไม่ฉูดฉาด
แต่ถ้าใครชอบ
ขายง่าย
แบบสายแบบ
อยู่นี่
ตัวการ์ตูนแล้วก็สีสันนะคะ แนะนำให้ไปจีน
นู่นเลยแอปเปิล ยืดสีวันนี้มีแต่คละไซส์นะลูกค้างานจีน
นี่จ้า ดูดิแม่ สวยๆ
อุ้ยขอบน่ารัก เนี่ยลูกค้ามีไซส์ใหญ่เล่นเยอะเชียว
ตอนนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ 45 กิโลนะคะ ลูกค้า สกงสกรีนสวยมาก ดูดิ
เธออันนี้เรียกการ์ตูนป่ะไม่ใช่ใช่ไหม
แน่นตับ
ไม่ใช่การ์ตูน
ใช่การ์ตูน แต่ไม่รู้มันชื่ออะไร
การ์ตูนเหรอ ไม่รู้พี่ตุ้งยังงงเพราะว่ารู้จักแต่การ์ตูนเก่าการ์ตูนใหม่ตามไม่ทันใช่ไหม
แรงมาก
ไม่ทันเหมือนกัน
ดูลูกค้า
ฉันมันยุคเซเลอร์มูนเธอ
น่ารักมาก
ตัวแทนของดวงจันทร์จะลงทันเธอเอง นี่เคยดูไหม
ไม่เคย
แรงแรงเหมือนกัน
อุ้ยนี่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 มินิมอลแบบมินิมอล
ยังไงโชว์ เนี่ยลูกค้าไปจัดร้านแบบโทนเป็นแบบว่าไล่สีเอานะ
จริงแบบสองข้างเนาะสองข้าง
ไล่สีเอาเดี๋ยวให้น้องจัดให้ดู
สีสันมากเล็กน้อย แล้วก็เป็นสีแบบมินิมอล
ไม่เมาเลย เฮ้ยคุยกับเด็กเหรอทำงาน เหรอ ไม่ได้ว่าอะไรเลยแค่คุยเฉยๆแหม
ขายของขายของ
แก้ตัวแทนเหรอ อันนี้เป็น เนี่ยลูกค้าเห็นเป็นบางเงี้ยเขาเรียกอะไรนะ Heattech อะลูกค้าเหมือน Heattech ป่ะ AIRism ใช่ไหม ใช่อย่างเงี้ยลูกค้า AIRism ใช่ไหม
เอ้ยโดละเอ โดละเอ
โดละเอมัมมี่
เท่าไหร่ตัวจิ๋วไหมคะ
ไม่จิ๋วนะ
ไม่จิ๋วแม่พลังที่ 3500 ค่ะ
คือมันคะไซส์แหละลูกค้าเล็กใหญ่คือมีหมด
รีวิว 3300
Yes sir
ลูกค้าญี่ปุ่นวิวนะคะ ตัวนี้คือแต่ก่อนนะลูกค้าต้องบอกตรงๆว่านางค่อนข้างมาแบบเป็นไซส์ผู้หญิงเลย แต่เดี๋ยวนี้ลูกค้าเป็นคละไซส์แล้วก็มาแบบทรงโอเวอร์หน่อยนิดนึงเนาะลูกค้าแต่ว่าเป็นคละคละกันไปนะคะ
เล็กใหญ่มีหมด มีโอเวอร์ให้เล่นเยอะหน่อย
ลูกค้าไม่เล็กเนาะ
แต่เดี๋ยวลูกค้าจะคาดหวังว่าใหญ่ทั้งหมด
มันใหญ่เลยหมดไหมไม่นะแม่เป็นคละคละกันนะคะ
บ่ใจเด้อน้องกะคะไซส์นะ อย่างอันนี้ใส่พอดีตัวมันเขาเรียกว่าอะไรไซส์
ใช่
M ผ้าร่องมันก็จะเป็นทรง
คือน้องจะมีทั้งพอดีตัวแล้วก็
แล้วแต่ทรงผ้าด้วยนะ
เนี่ย ลูกค้าอย่างเงี้ยหนูก็ใส่ L นะลูกค้าเสื้อยืดเนี่ย
แล้วแต่งานเขาเรียกแล้วแต่ดีไซน์ด้วยว่ามันเป็นงานแบบใส่แบบทรงโอเวอร์ทรงโลง
ใช่ บางตัวแบบบางตัวเป็นแบบผู้หญิงทรงเข้าตัวเลยบางทีก็เป็นทรงปล่อยนะคะลูกค้า
แบบนี้
นี่เนาะ สวยๆแม่คุ้มแน่นอนเอาไปทำพารากันเลยนะคะ
หลวย
อันนี้กระสอบ35เนาะลูกค้า35เราเคยเปิดได้
มีโปรมีโปรโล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 
299
อันนั้นคือ299เหรอคะ
ใช่ค่ะ
3500หาร
ประมาณ10 บาท
29 หนูขอหารประมาณ280แล้วกันลบให้อีกนิดนึง
2 บาท ลงให้20ตัวเลยเหรอ
ใช่35หาร190ตัว
20 บาท 13บาท
เหลือประมาณ18
290ค่ะ
ตกเลข
290 355หาร290ตกตัว12บาท หนูหารผิดแม่ขออภัย ตกตัว 12 บาทแม่แล้วคืองาน
12 ว่า
ต้องแบบพูดอะไรแบบศัพท์โบราณป่ะยี่ห้อฉ่ำ <laughs> ทีนี้จะจับไม่ได้แน่
ยี่ห้อโบราณ
ยี่ห้อฉ่ำ
ทำไมมันรู้สึก
จะ มีหมดแม่แบรนด์เบิร์น
มีทุกไซส์ด้วย
อุ้ยไม่ได้แม่ไม่ได้
พูดคำนั้นไม่ได้
พูดไปเถอะ
แต่พูดไปแล้ว
โดนไปแล้วลูก ยังไงก็โดน
ไซส์ดีค่ะลูกค้า
ฉันแค่กดเปิดไลน์ฉันก็โดนแล้วฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
นี่
แค่กดก็โดนแล้วอะผิดตรงไหนวะ
มันผิดที่ฉันยอมอุ้ยอันนี้สวยเนี่ยหนูชอบแบบนี้ลูกค้า
อันนี้สีน้ำตาลเขาเหรอ เห็นไหม
มันจะแบบเข้าตัวแล้วมันก็จะสวย
คนเราชอบไม่เหมือนกัน หลวยๆอะถ้าอยากเป็นป้าตือก็ใส่ดำๆอย่างเงี้ยทุกวัน
ดูแบรนด์เบอร์ มิซูโน่
แบรนด์สปอร์ตเนอะ แต่ลูกค้าไซส์มันคือมีใหญ่ให้เล่นเยอะอยู่นะ
เนี่ย
ถ้าพี่ๆชอบ นี่เป็นแฟชั่นเพราะฉะนั้นอะอย่างเงี้ยก็มีด้วย อ่ะอันนี้ก็ของญี่ปุ่นเขานะคะลูกค้า Made in Tokyo
ดูโอ้โหนี่แหละหนูชอบแบบนี้เลย
ยังไง แม่ชอบแบบนี้
พี่อ้อบอกพอสั่งมาแล้วเปิดรีวิวเลยนะ
จริงเหรอ
จริงเหรอแม่
เครื่อง
พี่อ้อสั่งไปแล้วเหรอคะ
มากๆ
งั้นแสดงว่าต้องเอฟอีกลูกแล้วแหละแม่จ๋า
ย่ออีกไหมล่ะ
อุ้ยน่ารัก
ก็นี่ไงพี่อ้อจะได้เช็คสเปคด้วยว่าล็อตนี้มันปังไหม พี่อ้อสั่งไปแล้วเหรอคะ
เนี่ยน่ารักลูกค้า
มันมาเมื่อวานไงแม่เลยเช็คสเปคกันเนาะ
หนูใส่เสื้อก็คือไซส์ L แล้วนะแม่
เออ
ดู
ปังขนาดแล้วทำไมมันเยอะวะ
วิสวยเนี่ยสวยสวยเนี่ยสวย มินิมอลมูจิมาก
มินิมอล
มินิมอล
สีดำดูยากนะพี่เนาะดูยากไหม
ใช่
ยากนะ
แม่ตอนนี้ขาวล้วนดำล้วนหนูหมดแล้วนะ มาหากันในนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ต้องหาในนี้อันนี้มูจิ
ในญี่ปุ่นนะลูกค้า คือใดๆหนูจะบอกว่าญี่ปุ่นอ่ะลูกค้ามันเป็นโทนสีสุภาพอยู่แล้วนะคะ
อย่างมานี่ดิ มาพี่ชอบ
ก็
เนี่ยสีชาเขียวลูกค้า
แนะนำให้เอาไปเนาะก็เนี่ยแม่เห็นไหมไซส์ใหญ่ก็ม
ของ global นี่ก็
ี
global แบรนด์ไม่เนี่ยลูกค้าน่ารักจะตาย
เป็น ค่ะโอ้อันนี้น่าจะ XXL ด้วยซ้ำมั้งเนี่ย
แปะทิ้งของพี่ทำไม
ใช่ไหม พี่เปิ้ล XXL ปะ
เตะเลยใช่
น่ะเห็นไหมนี่ก็มีไซส์ใหญ่
นี่ลูกค้าไอ้แปะมันทิ้งของหนู โอ้เดี๋ยวก็ฟาดอยู่มาพันปีแล้ว
ดู
2,000 ปีแล้วดูก่อนนะ
พี่น้ำพี่น้ำรับรีวิวค่ะ
ตอน จ๋า ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ วายอ
ย่อเลย อีกนิดนึงจะกลับเป็นจางคประดิษฐ์แล้วเดี๋ยวก่อน
แม่เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนเป็นแบบว่าไลฟ์แบบยาวแล้วนะคะลูกค้า
รูปไหม อดีตค่ะลูกค้าอดีตรูป ใช่ ไม่ติดละ
ใช่
เพราะว่ามันไม่แจ้งเตือนใครเลยฉันเหนื่อยมะ
ถ้าปิด รอบหนึ่งก็คือจบเลยไม่ไลฟ์แล้ว
ลูกค้าก็ไม่แจ้งเตือนใดๆ
จริงขนาดหนูแบบว่าหนูดูเพจตลอดอ่ะหนูยังไม่ขึ้นเลย
เป็นแอดมินกันยังไม่ขึ้นเลย
เข้า ไปเก็บอะ ดูยอดอะ
เป็นแอดมินยังไม่ขึ้นกันเลยอ่ะ
จริงลูกค้า
รีวิวผมว่าหน้าเพจไม่ขึ้น
หน้าเพจไม่ขึ้นว่าไลฟ์อยู่จ้ะเยี่ยม
ใช่หนูก็ต้องรีหลายรอบ
ขนาดเพจตัวเองยังไม่แจ้งเตือนเลยว่าไลฟ์อ่ะ
เห็นไหมแม่เนี่ยไซส์แบบแม่คือมีหมดนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
พี่อ้อบอกสั่งเมื่อเช้า
จริงปะ
สั่งเมื่อเช้าไม่เห็นนะพี่อ้อ
ไปอีกลูกเลยแม่จ๋า
ถือว่าเห็นสเปคไปเลย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ฉันจะต้องไปซื้อ
หนูอยากได้อ่ะหนูอยากได้อ่ะดูก่อน
เดี๋ยว
ก้อนเท่าไหร่คะ
พาราอยู่ที่3500นะคะลูกค้าลูกรีวิวเหลือเพียง3300เราเคยเปิดได้จำนวนอยู่ที่299ตัวนะคะลูกค้าตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่45กิโลแต่เดี๋ยวกระสอบนี้นะคะหนูนับให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะแม่น่ารักมาก
จะ
อะ
บอกว่า เมื่อกี้จะพูดอะไรนะลืม
อุ้ยมันเป็นงานปักด้วยลูกค้ามันสวยมากมันมียีราฟอันนี้คือตัวอะไรอะพี่โต้ง
พูดอะไรวะ
อันเนี้ย
พูดอะไรวะ
ลามะปะ
ลามะเบาไม่รู้แล้วก็อันนี้เสือหรือแมว
จะบอกว่าแล้วก็ลืม
<laughs> ลูกค้าน่ารักมากแล้วก็มีหมูด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรอะโคล่าเหรอ
ใช่
แย่งพืช
น่ารักมากลูกค้าเป็นงานปักด้วยนะคะ แม่หนูอยากได้ตัวนี้ซื้อหน่อยเร็วๆเร็วๆหนูจะซื้อ
ไปตามซื้อลูกค้า
สวยมากน่ารักมาก
เขาเอฟตัวรีวิวแล้วลูกเขาเอาตัวรีวิวไปแล้วค่ะ
อุ๊ยอันนี้หนูอยากได้อ่ะ อันนี้เอาใส่ห้อย
อ้าวรอไปดิ ใหม่ก็มี
ให้เอาไปให้พี่บอสมันตัดต่อเร็วๆเข้า
ไว้ให้ลูกค้าดู
พี่เอาไปทำงานนะตัดเสร็จแล้วเหรอไปแล้วเหรอ
ไปไปแล้ว ไปไปแล้ว
นี่ไง อุ้ยดูดิเห็นไหมลูกค้าหนูบอกแล้วว่าไซส์ดีมาก
ต้องเก็บตังค์น้องผม พี่บอสตัดต่อดิไปกินข้าวยัง
ตัดต่อ
ไม่เอา
นี่จ้าสวยจึ้งแม่
มันเยอะแล้ว ลูกค้าไซส์ดีอ่ะล็อตเนี้ย ไม่ติดจิ๋วเยอะเนาะคือยังมีแบบใหญ่ให้เล่นเยอะหน่อย
นี่ ใช่ไม่ติดจิ๋ว คือแม่เนี่ยอย่างหนูใส่เนี่ยลูกค้าหนูใส่นี่คือไซส์
อันนี้
L แล้วนะ
มูจินี่ไซส์
แล้วลูกค้าดูมันไม่ได้เล็กนะเนี่ยนี่หนูใส่เสื้อ2ตัวนะลูกค้า
S เดี๋ยวรูป นี่ไซส์ S ไซส์ S ของมูจิ
มีหมดนะแม่ S M L XL เนาะเป็นคลาสไซส์นะคะลูกค้าแต่ไซส์ไม่ได้ติดเล็กเยอะนะคะดูเองได้เลยแม่
ลูกค้ามันแล้วแต่ทรงผ้าด้วยนะ
นี่เป็นคือตั้งสี่เลย ลูกรีวิวไปแล้วนะแม่ลูกใหม่หนูยังมีอยู่นะคะ ในพารา3500เนาะลูกค้า
โอ้
เป็น 45 กิโลลูกค้าจำนวนเราเคยเปิดได้
เออ แอริสัน
299 นะคะ เคยเปิดอยู่ได้ 299 แต่ว่าเดี๋ยวจำนวนเนี่ยลูกค้าเอาเป๊ะๆในลูกนี้เดี๋ยวหนูนับให้อีกรอบหนึ่งเนาะ
มีใครเอาอีกไหม
มีใครเอาอีกหรือเปล่า
โอ้เอฟเหรอ
อยากได้อยากขายอีก
ไปแล้วอุ้ยไซส์ดีโถ ไซส์ดีด้วย
ไปดีมาก
ไซส์ดีคือแบบมีไซส์ใหญ่เยอะอะ
มีโกะไปแล้วเหรอ
โกะไปแล้วจ้า
จียู
ดีอยู่
อุ้ยน่ารักเนี่ยน่ารักน่ารักน่ารัก
ตุกรับก้อนใหม่หนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะพี่
เย้
ไม่ผิดหวังครับ
ตุ๊กทักมา
เฮ้ยนี่เอ้า
สายสวยมาก
มิน
อุ้ยน่ารักอะ แม่น่ารักมาก
ลูกค้าสวย สวยนี่
เนี่ย
เมาส์
แบรนด์เนี่ยสวย
อันนี้แขวน
ดูทำไมไซส์ใหญ่เยอะจังเขาเรียกอะไร
อันเนี่ยเห็นไหมแม่
อะไรไม่รู้
หนูจากที่หนูเห็นเนาะลูกค้ากลางๆเนี่ยคือไซส์กลางๆที่ลูกค้าตามหากันนะส่วนมากจะเป็นไซส์
สวย เอา
L L เพราะมันก็ได้ทั้ง S ได้ทั้ง L S M L มาใส่ได้หมดหรือว่า XL เนี่ยก็ได้ลูกค้าใส่ L ค่อนข้างเยอะหนูใส่ได้ก็คือ L นะแม่ สวยๆเนี่ยดูสกรีนดิ ตึบ
จะบอกว่า สวยนะ
ใส่ดี
ไซส์ดีข้างล่างเป็นแฟชั่นเนาะ ไซส์ใหญ่ก็ได้เยอะอยู่
เห็นไหมแม่ เนี่ย
เต็มราวไปแล้วข้างหลัง
เสื้อยืดนะคะลูกค้ายืดจริง ดู
ยืดจริง
อ่ะเนี่ยยืดไหมลูกค้าดูนะ
ยืดไม่จริงเป็นยังไงวะ
เนี่ยยืดได้จริงเนี่ยหนูใส่ L ยังยืดได้อีกเลยลูกค้าใส่สบายค่ะ
ถ้ายืดไม่จริง
มัน
พี่อาริยาบอกว่าเปิด
นี่มันยี่ห้อใหม่แน่เลย
LSS ไหมคะ
เปิดจ้ะเดี๋ยวหนูเปิดเดี๋ยวหนูเปิดต่อพี่อันเนี้ยยี่ห้อใหม่แน่เลย
เปิดจ้า รอเลยจ้า
หนูไม่รู้จักแต่ว่าหนูว่ามันต้อง
หนู แอบกระซิบนะว่ามีแต่คนบอกว่า L S อะหนูปังมาก
LS สวย
แต่ใครอยากได้เยอะๆก็บอกได้หรือใครไม่อยากสต็อกของแล้วอยากให้เราส่งในนามก็ได้นะคะลูกค้าไป
สวยวะ ใครอยากขายยกลูกเนาะ
โพสต์รูปเอาเนาะลูกค้า
แต่เป็นลูกของตัวเองเนาะเอซูค่ะเอซูนี่ทอมค่ะทอมมี่
ใช่ ดูจึงๆ
ทำไมแบรนด์ออกต่ำขนาดนี้
แล้วมันสั่มเด้
ดำ
ดูแม่
ดำ อยู่ดีก็มาดำชูเชือกเสื้อสีแล้วบอกดำ
ดู เนี่ย
พี่จะพูดอะไรวะตัวเล็กรู้ป่ะ พี่ยังคิดไม่ออก
<laughs> ยากด้วยดิคราวเนี้ย เจอเจ้านายถามว่าเมื่อกี้พี่จะพูดอะไรเธอรู้ไหม
บอกให้
ลืมว่ะ
เมื่อกี้บอกว่าอย่าบอกว่าแล้วก็ลืมเลย
ดูดิ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อะไรเยอะไปไหน
เนี่ยลูกค้าไซส์อย่างเงี้ย
อันนี้
น้อยไหมส่วนมากจะไซส์เยอะ
ยังไม่หมดเลยค่ะลูกค้า
แบรนด์อะไรวะ
ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะพูดอะไร
มันสวยจัง
เนี่ยอันนี้น่าจะมีต่ำไม่ต่ำกว่า50ตัวนะลูกค้า ดูดิ
เมื่อไหร่จะหมดสักที
จริงเมื่อไหร่จะหมดเอ่ย
เมื่อไหร่เราจะชูแค่บางตัวสักที เรายังคงยืนยันที่จะโชว์กันต่อไป
ใช่ลูกค้าจะได้เห็นว่าแบบว่าทุกตัวเป็นยังไงเนาะเพราะว่าเวลาลูกค้ามาถามหนูอะบอกตัวก็ตอบไม่ได้ว่าเฮ้ยพี่มันเป็นอย่างนี้ค่ะลูกค้าดูเลย
ทุกตัว
ชอบเอาไป
ถามแม่ค้าแม่ค้าก็ต้องบอกสวย
ตัดสินใจเอาไป สวยจ้ะเอาไปเลยจ้ะ
สวยไหมสวย
สวย
ไม่สวยคือไม่เอามาขาย
เอาดอ
เอาตรงไหมแม่เวลา
ในน้ำบอก
อันนี้เอาดอสวยมาก
หนู ไลฟ์อะจะถามว่า
โอ้เอาดอกเก๋
ถ้าเอาตรงแยกหัวแยกหางแยกเป็นไหมไม่แยกไม่เป็นเอาแค่ตามสไตล์หนูใส่อย่างเงี้ยหนูชอบแบบเนี้ยใช่หนูก็จะใส่แบบเนี้ย
ๆหนูกับเขายังไม่เหมือนกันเลย
จะเป็น
เท่าไหร่คะ
feel งั้นเลย พาราอยู่ที่35นะคะลูกค้า
ที่ยู
ลูกใหม่35ค่ะลูกรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะคะป้ายญี่ปุ่นเมืองเสื้อยืดค่ะ
แบรนด์เยอะมาก
หนูกับน้องจูเนี่ยเวลาเลือกงานรีวิวหรือเลือกงานถ่ายรูปคนละสไตล์เลยพี่
จริง ไม่เหมือนกันเลย
พี่อาริยาเดี๋ยวรอดูต่อเลยนะครับเดี๋ยวเปิดให้เลย
ใช่รอดูเลยนะคะ
พี่อาริยาดู LSS เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ได้เลยปัง
ไปกันต่อ
ขอโทษปังเวอร์ แล้วแม่คือดูแม่ดูสีข้างหลังคือหวานเจี๊ยบ
หนูมีเป็นตั้งอ่ะ
บอกเลยว่าล็อตนี้คือแสบ
จริง หลังจากที่เราแบบว่ารอมานานพอมาถึงก็โอเค
รอมานาน แล้วคือมีไซส์ใหญ่ให้พี่ๆเล่นด้วย
ได้จึ้งอยู่ ใช่
ดีกว่าสมัยก่อนที่มีตัวสี
แต่ก่อนอื่นแม่ช่วย F หนูก่อนในลูกนี้ไม่เอาอีก
เขาเอาไปแล้วลูก เอาอีกใช่ไหม
ลูกค้าซื้อหนูอีก
มันมาเมื่อวานเลยนะคือมันยังสดใหม่หอมกรุ่นจากเตาอยู่เลยนะ
พี่อยู่ดิค่ะ
สวย
สตูดิโอคลิปค่ะ
ดูโซจึ้งอ่ะ
มันยังหอมกรุ่นจากเตาอยู่เลย
จริง เตาฝรั่งเศสด้วยเอ้ยไม่ใช่เตาญี่ปุ่น
Under
อันเดอร์
เอาดอ
คน3 โมงนะ
เอาด
แน
อยู่สถานี
ออีกแล้ว
่
รถไฟ
เอาดออีกแล้ว
ไปรับเด็กเหรอ
เอาดอ
มาพี่ไปโรงพยาบาล
แบรนด์สวยมาก
อุ้ย น่ารักอ่ะ
น่ารักเนี่ยพี่จูก็จะชอบแบบอย่างเงี้ย
ดูสิ
มูจิ
แต่หนูก็จะชอบแบบ
เปลี่ยนก่อน
เรียบๆ
อะไรไม่รู้
อะไรอ่ะฟุกุโอกะเหรอ
อุ้ยอ่านออก
อะไรอ่ะมันชื่อเมืองไม่ใช่เหรอ
อันนี้ยากกว่า
อาดัด
มันชื่อเมืองไม่ใช่เหรอวะ
อาดิดาส ที่สวย
เอออย่างงี้เห็นไหมแฟชั่นแบบนี้ก็มี
มีด้วยเหรออาดิดาสอย่างนี้
เนี่ยลูกค้าแฟชั่นอย่างนี้ก็มีนะอะไร
นะพี่ อาดิดาสมีด้วยใช่ไหม
น่ารักขนาด
เฮ้ยน่ารักอะลูกค้าดูดิ
ขนาด แฟชั่น
เอาดีๆน่ารักมาก
จูชอบอย่างนี้เห็นไหม หนูกับน้องยังต่างกันเลย
น่ารักแก
แอริซึมอีกแล้วเอาไม่ใช่อันนี้เขียนว่าฮิเกะ
ได้ยินหรือเปล่าคะลูกค้า
มันด่าใครหนูหรือพี่วะ
น่าจะหนูละมั้ง
อ๋อ
ดู
มันด่าพี่นี่มีผลปลายปีใช่ปะ
แม่ ดู
อืม
เดี๋ยวดูนะเดือนธันวานี่ชม
ผลปลายปีกับตรุษจีน
อุ้ยพี่ป้อนวันนี้สวยมากเลย
ชมฉ่ำเลย ชมฉ่ำ
โคลัมเบีย
นี่
สิ้นปีชมกันฉ่ำค่ะลูกค้า
เนี่ยผู้ชาย
ดูสวยๆโซะ
ของผม
ลูกค้าจะบอกว่าสอบนี้มันมีไซส์ผู้ชายใส่ได้ด้วยนะ
มันปึ้งอยู่นะใช่
เออ
เฮ้ยอันนี้มันช้าปื้อ
ดีว่ะ ฮะ
แชมปื้อ
เออพี่เห็นหลายตัวนะ
เออสวยด้วยนะเนี่ยลูกค้า ไซส์ L
ช็อกโก
นี่
R
เนี่ยลูกค้ามัน
Uniqlo
R
นี่หนูต้องดูข้างหลังอย่างนี้เห็นปะ ไม่เห็นหรอแบบนี้ นี่ถ้าหนูใส่ คือหนูใส่อะตัวเล็กหนูเป็นคนใส่เสื้อไซส์
อุ้ยเนี่ยดูดิ
S กับ XS
อันนี้ก็คือ XL ได้เลย โชว์วิว
No no
ดูจะกินไม่หลุดเลย
เออ
เฮ้ยหอมว่ะ
แหมมันต้องมีเสียบ้างนะอะไรมันจะสวยกันทุกตัววะ
จริงแม่ในแบบว่ามือสองอ่ะหนูจะบอกว่าหนูกล้าพูดว่าในกระสอบที่หนูขายอย่างน้อย 90% ขายได้แน่นอน
บอสมีให้ตัดอีก
อีก 10% หนูให้ตีเอาเลยชอบไม่ชอบตัดทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เอาลูกค้าก่อนลูกค้าก่อน ลูกค้าก่อนสวัสดีค่ะ
90% ได้แน่นอนสวัสดีค่ะ
เหมาเลยพี่เหมาเลย
วันนี้กทมฝนไม่ตกเหรอคะ
ไม่ตกเมื่อเช้ามันตกปล่อยๆไปนิดนึงมันปล่อยมาแบบว่า
แม่ เมื่อเช้าตกแล้ว จริง ตกทำไมก็ไม่รู้
ให้เราพอเป็นกระแสแต่ตอนนี้ก็คือแดดอยู่เนาะ
ตอนนี้ไม่แดดนะ ใกล้แล้วลูกค้าน่าจะอีกประมาณไม่เกิน2
ตอนแรก
ชั่วโมงน่าจะมาอยู่ค่ะ
แต่พายุอะไรนะแซกีหรอมันอ่อนกำลังแล้วนะแม่ช่วงนี้มันก็คือเหมือนแบบ หนูคิดไม่ดี มันอาจจะเป็นแบบน้ำช่วงน้ำไอเนี่ยแต่เดี๋ยวเขาก็จะลดลงไปแล้วนะ
ไม่เชื่อ เชื่อ ไม่เชื่อกอบูตูมาก
เออไม่แต่เนี้ยเขาแบบว่า
เชื่อไม่ค่อยได้
อย่างนนท์อะน้ำขึ้นมาใช่ไหมตอนนี้วันนี้เขาก็แห้งแล้วนะ
เออดิดละ
นี่
พูดไปเรื่อยเรื่องจริงฟังข่าวมาอีกที
โอ้ยเร็ว สวย
นี
หรือลูกค้าอยาก่ดูข่าวดราม่า
งานที่ไป
นี่จ้ะ สวยงามแม่ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อยืดญี่ปุ่นวิวค่ะเดี๋ยวหนูให้ดูตัวอย่างกันนะคะว่าเป็นยังไงแม่รอต่อเลยนะคะต่อไปหนูจะเปิดเป็น LS นะคะลูกค้า
เอาแล้วดิ
ไปค่ะ อ่ะแม่มาดูตัวอย่างกันนะคะสีสันเขาก็จะเป็นแนว
น้อง
earth tone นะคะเห็นไหมพี่ earth tone นะคะลูกค้าพารากระสอบอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะลูกค้าลูกอุ้ยน่ารักมาก ลูกรีวิวไปแล้วเรียบร้อยนะแม่ตัวนี้เป็นแนว earth tone เลยสีแบบมินิมอลมูจินะคะลูกค้า45 กิโลเราเคยเปิดได้อยู่ที่299นะคะลูกค้า299ตัวแต่ว่าเดี๋ยวกระสอบนี้นะคะหลังลงไลฟ์หนูนับให้ใหม่นะลูกค้าสามารถถามยอดกับแอดมินได้เลยนะคะลูกค้าสวยมากเนี่ยมีสีดำติดไปเยอะอยู่นะแล้วก็ไซส์ดีมากๆค่ะลูกค้าเขามาแบบใหม่แล้วแต่ก่อนอาจจะมีตัวเล็กหน่อยนะแม่แต่ตอนนี้นะคะ S M L XL แม่ตามภาพที่เห็นเลยนะคะใครสนใจนะคะแนะนำอีกหนึ่งป้ายนะคะเสื้อยืดญี่ปุ่นวิวให้ดูใน
เข้าคู่เลยเข้าสองเลย พอแล้วโห พี่ต้องไป3 โมง
เดี๋ยวให้ดูในหุ่นนะคะ
พี่อ้อบอกตอนนี้นอนแช่น้ำอยู่
แม่ฟังหนูทันปะ
จริงจริงไหมพี่อ้อ
พี่ออแช่ออนเซ็นใช่ไหม ไหนรีวิวให้น้องดูซิพี่อออยู่ไหนอะคอนหวานเราอยู่บ้านเดียวกับแอดมินอยู่นะ
นี่ นี่จ้า โซแซะไหม
แอดมินไม่เห็นน้ำท่วมเลยพี่อ้ออยู่เมืองอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปดูในหุ่นต่อค่ะ
อ่ะประมาณนี้นะเอาเสื้อยืดจ้านี่เป็นยืดญี่ปุ่นยืดสาวนะแม่นะยืดผู้สาวเด้อ มาคู่มา ประมาณนี้นะหมุนซ้ายหมุนขวาให้ดูสรีระสิ ไปจ้ะไปคู่หนึ่งค่ะ แม่เอาต่อเลยแม่ มา LSS กันต่อเถอะ
นี่นะ